การดำเนินงานชุมชนยั่งยืนร่วมบูรณาการทุกภาคส่วนไปสืบสภาพข้อมูลปัญหาต่างๆเช่นปัญหาเรื่องยาเสพติดมีการแพร่ระบาดระดับไหน
ผู้กำกับตั้งแต่รอบแรกที่ท่านมาพบปะกับพี่น้องตำบลซำท่านอยากจะมีการขับเคลื่อนในเรื่องนี้ที่จะสกรีนแล้วก็เข้าลงในพื้นที่หมู่บ้านนะ ตัวอบต.ซำเองเนี่ยก็เตรียมพร้อมรองรับ
ผู้ใดว่าบ้านเฮา มีการแพร่ระบาดของยาเสพติดในหมู่บ้านชุมชนหมู่หนึ่งเฮาเนี่ยครับบ้านซ้ำหมู่หนึ่งเนี่ยยกมือครับยกมือครับอ่ายกมืออ่ายก เอาครับนับนะครับนับหน่อยนับหน่อยกระบวนการค้นหาบุคคลที่เคยยุ่งเกี่ยวเสพจำหน่ายบุคคลที่เสพติดจะได้คัดแยกกลุ่มบุคคลออกมาอย่างชัดเจนเพื่อที่จะเข้าสู่กระบวนการบำบัด
เมื่อเราได้กลุ่มเป้าหมายที่ชัดเจนปุ๊บเนี่ยนะครับ เราก็จะเข้ากระบวนการว่าผู้ใช้ผู้เสพผู้ติดโดยใช้ แบบสอบถามโปรแกรมคำนวณ วี สอง ในการแยกประเภทถ้าติดจริงๆแล้วเราก็เข้าสู่กระบวนการคือเข้าไปบำบัดรักษาถ้าถ้าหนักจริงๆก็ต้องได้ใช้ยาถ้าไม่หนักเราก็เป็นกระบวนการ ที่เข้าไปเรียนรู้นะครับใช้หลักสูตรนะครับ ในการปรับซึ่งก็มีบุคลากรที่ทำได้อยู่ข้อดีของกระบวนการ ซี บี ที เอ็กซ์ Community Based Treatment ก็คือเราจะได้จุดแข็งของชุมชนในการดูแลผู้ที่มีภาวะเสี่ยงหรือติดสารเสพติดนี่คือจุดแข็งที่สุดของกระบวนการ ซี บี ที เอ็กซ์ ครับชุมชนยั่งยืนโดยใช้กระบวนการ ซี บี ที เอ็กซ์ ชุมชนมีส่วนร่วมสูงสุดเนี่ยนะครับก็แตกแขนงมาจากหนึ่งในกระบวนการของ To be Number One
กระบวนการ ซี บี ที เอ็กซ์ หนึ่งในกระบวนการก็เราก็ได้มีการใช้ธรรมะบำบัดนำลูกหลานเยาวชนสมัครใจเข้ามาบวชสู่การบวชเป็นพระภิกษุและสามเณรนะตลอดระยะเวลาดำเนินโครงการเพื่อใช้ธรรมะบำบัดฟื้นฟูจิตใจ
ไฟบอกไฟเนี่ยครับ
ค่ะ
มันคือเปรียบกับชีวิตกับผม เอาผมแจ้งห่อนผมไม่อยากระงับใจเจ้าของเองว่าอยากให้มันเย็นลงกว่านั้นครับ
อืม
เปรียบเสมือนกับไฟบอกไฟนะครับ
ค่ะ ค่ะมันมันไฟมันร้อนคือเราเนาะแต่เราก็บ่อยากร้อนคือไฟเราอยากเราก็บ่ได้มีความสุขที่มันร้อน เราอยากเป็นคนใจเย็น ค่ะเยี่ยมมากค่ะปรบมือให้ค่ะ
ครับสำหรับเยาวชนของบ้านซำที่เข้าร่วมโครงการชุมชนยั่งยืนทุกคนก็จะมีอาชีพเสริมไม่ว่าจะเป็นอาชีพทำกระถางจากยางรถยนต์ฝึกให้และไม่ว่าจะเป็นอาชีพช่างสามารถฝึกให้ได้เข้าโครงการนี้เด็กที่ไม่ได้รับการศึกษาในระบบก็จะเข้าศึกษาต่อที่ของกศน โครงการของชุมชนยั่งยืนที่ลงที่บ้านซำหมู่ที่หนึ่งถือว่าเป็นโครงการที่ดีและที่สำคัญการดำเนินโครงการต่างๆผู้นำในเขตตำบลซำทุกท่านก็ได้เข้ามาสังเกตการของโครงการชุมชนยั่งยืนได้ได้เห็นความสำคัญและเห็นผลสำเร็จของโครงการก็ได้เข้าที่ประชุม ร่วมกันว่าสร้างสพย่อยโดยการทำผ้าป่าสามัคคีก็ได้ประมาณแสนสามหมื่นเศษก็ได้นำไปซื้ออุปกรณ์เพื่อมาสร้างสพย่อยส่วนการก่อสร้างทั้งหมดก็เป็นการสร้างโดยอาศัยจากเยาวชนผู้ที่เข้าร่วมโครงการฝึกฝีมือไปด้วยและที่สำคัญหมู่บ้านชาวบ้านร่วมทำโดยไม่ต้องเสียค่าแรงแม้แต่บาทเดียวเพราะว่าทุกคนให้ความสามัคคีเห็นผลสำเร็จที่สำคัญเพื่อชุมชนยั่งยืนจะได้อยู่แบบยั่งยืนต่อไปครับ
กระบวนการส่งต่อความยั่งยืนที่ให้กรรมการคุ้มเข้าไปดูแลเยาวชนลูกหลานหลักการก็เพื่อให้เกิดความสมัครสมานสามัคคีเป็นขวัญกำลังใจให้กับลูกหลานเยาวชนไปดูพบปะเยี่ยมเยียนนะครับแล้วก็คอยติดตามพฤติกรรมคอยให้กำลังใจครอบครัวด้วยนะครับเพื่อที่จะให้เขามีความเข้มแข็งทางด้านจิตใจมีความอบอุ่นโดยให้รู้สึกว่าเราปรารถนาดีต่อเขาอย่างแท้จริง
ในสิ่งที่ตำรวจทำดำเนินการผมชื่นชมจริงๆเพราะว่าถ้าถ้าเป็นลักษณะแบบนี้ก็คือมันยั่งยืนเมื่อเราเราบำบัดเขาเนาะเราบำบัดเราดูแลเขาเราก็หางานผมยังยังเห็นเห็นเขาโพสต์เรื่องทำกระถางนะครับทำคุ้ม เหมือนเหมือนเริ่มเริ่มที่จะทำให้หมู่บ้านในเรามีความรักความสามัคคีกันมากขึ้นเห็นท่านมาทำนะครับเห็นตั้งแต่เริ่มจุดเริ่มต้นมาถึงณวันนี้เนี่ยผมชื่นชมชื่นชมว่าแนวความคิด ของเจ้าของโครงการ พวกท่านเสียสละมาฝังตัวเป็นไม่รู้กี่เดือนแล้วเนาะ
สามเดือน
สามเดือนแล้วแล้วทีนี้เราทำแบบครบวงจรทั้งทั้งดูแลบำบัดแล้วก็สร้างอาชีพโดยที่จะมาอยู่กับพวกเราพวกเราอุ่นใจชื่นชมครับ เราก็จะเป็นกำลังใจมีอะไรที่ พอที่จะชาวบ้านช่วยเหลือได้ก็ยินดีเต็มที่ครับขอบคุณมากครับ